การที่มา MOU กับทางทาง I TIM นะคะ เราก็มีสิทธิประโยชน์ที่เราต้องการเน้นก็คือ สาม เรื่องด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดต้นทุนนะคะ แล้วก็ขยายโอกาสทางธุรกิจ แล้วก็ การเข้าถึงแหล่งเงินทุนของผู้ประกอบการนะคะ ซึ่ง สถาบัน I TIM เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการในเรื่องของการดำเนินธุรกิจที่เป็นธุรกิจท่องเที่ยวหรือธุรกิจเกี่ยวเนื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถึงทาง โรงแรมร้านอาหารอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ ซึ่งมีบริการอยู่ก็ ให้สิทธิประโยชน์กับผู้ประกอบการที่อยู่ใน SME Privilege ด้วยค่ะ ก็จะได้สิทธิประโยชน์ ก็มีผู้ประกอบการสนใจเข้าร่วมโครงการ มากมายเลยนะคะ ก็เป็นหลักพันนะคะที่ที่เรามีผู้ประกอบการที่สนใจเข้าร่วมโครงการ SME Privilege แล้วก็เราก็มี พวกสถาบันหรือว่า หน่วยร่วมต่างๆที่เข้ามา ให้ความอนุเคราะห์ในการให้สิทธิประโยชน์กับกับผู้ประกอบการก็จำนวนมากค่ะ แล้วก็ I TIM ก็เป็นหนึ่งหนึ่งในนั้นนะคะ ที่จะให้สิทธิประโยชน์กับผู้ประกอบการที่มี privilege กว่าการที่ ไม่ได้เข้ามาอยู่ร่วมโครงการเราค่ะ
แรกเริ่มเดิมทีตัวโรงเรียนการจัดการโรงแรมและการท่องเที่ยวนานาชาติหรือ I TIM เนี่ยเราเป็นหน่วยผลิตบุคลากรป้อนเข้าสู่อุตสาหกรรมโรงแรมและการท่องเที่ยวนะครับโดยโดยรับเด็กมาก็มามาทำการเรียนการสอนกับเรา แล้วก็เข้าสู่เข้าสู่อุตสาหกรรมโรงแรมการท่องเที่ยว ตอนนี้เราได้มาดูแล้วก็เห็นว่ามันมีช่องว่างในหรือโอกาสในการพัฒนาในด้านของ SME บ้างนะครับไม่ใช่เฉพาะตัวบุคลากรหรือตัวกำลังแรงงานที่เราผลิตเข้าสู่เข้าสู่โรงแรมนะครับ เรายังเห็นว่าพวกผู้ประกอบการบรรดาผู้ประกอบการในธุรกิจโรงแรมและอุตสาหกรรมท่องเที่ยวรวมถึงร้านอาหารสปาต่างๆนะครับก็ยังมีช่องว่างหรือมีโอกาสในการพัฒนาการให้ความรู้การยกระดับมาตรฐานเชิงคุณภาพต่างๆ เข้าไปนะครับ เราก็จะให้เป็นสิทธิประโยชน์ที่เราร่วมกับสสวนะครับโดยโดยเริ่มต้นมันจะเป็นพวกคอร์สออนไลน์ที่จะอบรมเสริมความรู้ต่างๆนะครับทั้งในระดับ management ทั้งในระดับการการพัฒนาบุคลากรตามตำแหน่งงานนะครับ จริงๆ เริ่มต้นเราให้สูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็รวมถึงคอร์สที่เราจะจัดเป็นเวิร์กช็อปเป็นเป็นคอร์สอบรม onsite ต่างๆ มันก็จะเริ่มต้นที่ส่วนลดประมาณสักสามสิบอ่า สามพัน บาทครับผมนั่นนั่นคือเป็นสิทธิประโยชน์ที่ที่จะมอบให้กับสมาชิกของสสวครับ สามารถเข้าดูคอร์สได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอทิมพลัส ดอท คอม ครับ
สถาบัน I TIM ก็เป็นอีกสถาบันหนึ่งที่เป็นคู่ให้สิทธิประโยชน์ร่วมกับทางสสวนะคะ อยากจะเชิญชวนให้เข้ามาโหลดแอปพลิเคชัน SME Connect นะคะ ก็จะได้เห็นทุกอย่างมีอยู่ในนั้นนะคะ แล้วก็ของ I TIM ก็เป็นหนึ่งในในสิทธิประโยชน์ที่อยากจะมอบให้ผู้ประกอบการค่ะ ขอบคุณค่ะ